สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาอยู่กันกับร้าน Sport Car นะคะ วันนี้ก็เป็นครั้งแรกที่แม่ค้ามาไลฟ์สดขายของนะคะ คลิปนี้ทำขึ้นเพื่อส่งงานวิชาคณิตศาสตร์ค่ะ เรื่องเศษส่วนนะคะ คุณครูผู้สอนคุณครู PRAEWRUNG SRIPRAPA ค่ะ โรงเรียนวัดพืชนิมิตรค่ะ วันนี้นะคะเราก็มีสินค้ามานำเสนอนะคะก็คือรถสปอร์ตนะคะ รถสปอร์ตเนี่ยเห็นร้านอื่นเขาขายเป็น 10 ล้านเลยใช่ไหมคะ แต่ร้านเราขายไม่ถึงล้านเลยค่ะ แค่เพียง 980,000 นะคะ 980,000 บาทนะคะ ร้านอื่นขาย10 ล้านเลยนะคะ ร้านเราขายแบบขาดทุนค่ะรถมือหนึ่งด้วยนะคะ และยังมีประกัน 5 ปีเลยนะคะ ร้านไหนเขาแถมกันไหมเนี่ยประกัน 5 ปีเนี่ย และถ้าซื้อตอนนี้นะคะ ลดให้อีก 10,000 บาทนะคะ โอ้ 10,000 บาท แสดงว่ารถคันนี้ก็ 170,000 นะคะ 170,000 บาท เรายังแถมน้ำหอมกลิ่นลาเวนเดอร์อีกนะคะทำให้รถของคุณหอมสดชื่นอีกค่ะ แล้วก็ยังมีแผ่นรองพื้นรถนะคะ มีหลายสีค่ะ สั่งทำเลยก็ได้ค่ะ จะเอาสีไหนบอกแม่ค้าเลยนะคะ แต่ถ้าคิดว่ามันยังแพงไป เงินเรายังไม่พอสำหรับ 970,000 นะคะ คุณสามารถผ่อนได้ 10 เดือนค่ะ ไม่ถึง 1 ปีเลยนะคะ แค่ 10 เดือนค่ะ เดือนละ 160,000 บาท 50 สตางค์นะคะ ถึงแม้ว่าคุณจะผ่อน แต่ ประกันรถของคุณก็ยังเยอะอยู่ดีนะคะ 1 ปีค่ะ มันไม่มีร้านไหนทำหรอกค่ะ 1 ปีนะคะ แค่ 1 ปี คุณคิดว่าแค่ไหมล่ะ และเราเนี่ย ยังมีดอกเบี้ย 0% นะคะ ดอกเบี้ย 3% ค่ะ ดาว 0 บาทนะคะ ฟรีดาวนั่นเองค่ะ ใครสนใจนะคะ โทรมาได้ที่ 999997 นะคะ ย้ำ 999997 นะคะ ดูตรงนี้เลยค่ะ ย้ำนะคะ 999997 นะคะ มาซื้อกันเยอะๆนะคะ บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณค่ะ
ชื่อเด็กหญิงณสุดาชูโชตินะคะ วันนี้มาอยู่กับร้าน ปิงปองสมาร์ทโฟนนะคะคลิปนี้เป็นส่วนหนึ่งของวิชาคณิตศาสตร์ค่ะเสนอโดยครู PRAEWRUNG SRIPRAPA นะคะ โรงเรียนวัดพืชนิมิตไทยศิริราชบำรุงค่ะ วันนี้เราก็จะมานำเสนอสินค้า iPhone 11 นะคะ ซึ่งร้านอื่นจะขาย 30,000 ถึง 40,000 บาทเป็นต้นไป แต่ร้านเราขาย 27,050 สตางค์ถูกมากไหม ก็ลดราคาตอนนี้เหลือ 27,050 สตางค์นะคะ ในวันนี้วันเดียวค่ะ สั่งตอนนี้ ส่งฟรีค่ะ แล้วก็รับประกัน 100%นะคะ จะมีถึง 100 กิกะไบต์ค่ะ ก็ ถ้าลูกค้าต้องการผ่อนนะคะ ให้ผ่อนเดือนละ 12,055 สตางค์นะคะ 2 เดือนแต่ถ้าลูกค้าใน 1 เดือนลูกค้าไม่มีเงินผ่อนนะคะ สามารถ 2 เดือนผ่อนรอบนี้ได้เลยค่ะ ก็ร้านนี้นะคะมี AirPods AirPods นะคะ ถ้าร้านอื่นเขาจะเรียก AirPods นะคะว่า AirPods เดือนละ500นะคะ แต่ร้านเราแถมฟรีค่ะ AirPods นะคะ ราคาบลูทูธเพราะว่าเป็นหูฟังไร้สายนะคะ แต่ร้านเราแถมฟรีให้เลย ก็รับประกัน 100%ค่ะ ก็สามารถทักทาง IG Line หรือ Instagram มาเลยก็ได้นะคะ หรือติดต่อทางเบอร์โทรหรือ Facebook มานะคะ ก็ถ้าลูกค้าสนใจสั่งซื้อได้เลยนะคะ
ร้านเจ๊นายนะครับวันนี้ คลิปนี้เป็นส่วนหนึ่งของวิชาคณิตศาสตร์นะครับ เรื่องทศนิยมคลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงการส่งงานของ เด็กชายพันพงษ์พิมหานะครับส่งให้คุณครู PRAEWRUNG SRIPRAPA โรงเรียนวัดพืชนิมิตคำสวัสดิ์ราชบำรุงครับวันนี้นะครับร้านเจ๊นายจะมานำเสนอตู้เย็นครับตู้เย็นของร้านเจ๊นายมีราคาอยู่ที่ 15,900 บาทนะครับจะสังเกตได้ว่าถูกกว่าที่อื่นแน่นอน นะครับจ่ายสดเพียง 1,500 เอ้ยขอโทษครับ 15,900 บาทถ้าจ่ายผ่อนจ่ายครั้งแรกเพียง 3,550.50 บาทนะครับผ่อนต่ออีก 7 เดือนเดือนละ 2,570.50 สตางค์นะครับก็ ใครสนใจตู้เย็นนะครับติดต่อได้ที่ LINE แอดเจ๊นายหรือติดต่อเบอร์โทร 095 555 5555 ส่วนนี้ร้านเจ๊นายขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงทิพวรรณคนกลาง วันนี้อยู่กับร้าน Luffy and the Channel คลิปนี้เป็นส่วนหนึ่งของวิชาคณิตศาสตร์ เสนอคุณครู PRAEWRUNG SRIPRAPA โรงเรียนวัดพืชนิมิตคำสวัสดิ์ราชบำรุง วันนี้เราก็จะมีสินค้ามานำเสนอค่ะ นี่เลยค่ะกระเป๋า